เหมือนกันกับศอลาวาตหลังมายัง พอว่าให้สลามเสร็จดูอาวีริเสร็จกับศอลลัลลอเลยเนาะปกติละละหมาดเสร็จเรากับศอลาวาตรวมกัน โทกไหมพี่น้องไอ้นี่โทก ได้ผลบุญไหมได้ผลบุญ อิบิดะห์ดอลละตกนรกไม้ไม้พี่น้องตามที่เราจะถือกัน การกระทำนี่ทุกแต่ความเข้าใจผิด เข้าใจปัญพือพี่น้อง ไปเข้าใจว่า นี่แหละนบีทำพันนี้แหละอ่านี่พอว่านบีซอบัตพอว่าให้สลามดุอาอะไรเสร็จกันนบีศ็อลลัลลอฮุตุวักตูปะเนี่ย ไอ้นี่แหละความเข้าใจผิด อ่านบีไม่ได้ทำพันนี้นั้นพี่น้องไม่นั่น พี่น้องไปหาเล่นในหะดีษและไม่มี นั่นแหละที่พี่น้องว่าบีว่าห้ามไม่นบีไม่เคยทำโทษพี่น้อง แต่สิ่งที่นบีไม่ทำเช่นนี้ เรามาทำนี่ผิดไหม ก็ไม่ได้ผิดไม่ได้อยู่ในกรอบบิดอะห์ดอลาละห์แต่อย่างใดเพราะอะไร คำว่าศอลาวัตนบีอินนัลลอฮะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะลันนบีมันอุมุมมันกว้างพี่น้อง ศอลาวัตตรงไหนก็ได้ป่าใดก็ได้ เนาะไม่ได้ก็สดเจตนาจำกัดว่าต้องศอลาวาตเฉพาะหลังมายังนี่ไม่ หลังมายังเราก็ศอลาวาตตามอารวะห์โนรีก็เราศอลาวาตนะอะไรล่ะพี่น้องงานมัสยิดเราก็ศอลาวาตเพราะอัลลอฮ์ใช้แบบกว้างๆอุมุมนะเนี่ย พอใช้กว้างๆแบบอุมุมพันนั้นเคยขอตามไปตักซิดให้เขบ เฮ้ยทำบันนั้นไม่ได้นะในดาเลนที่มาชี้ว่าไม่ได้ ข้อสักบทหนึ่งพี่น้องหลักฐานที่นบีว่า ลาตุซัลลูนีบะดัตศอลาวาตอะไรหรือว่า หาสักบทหนึ่งที่นบีห้ามเนาะว่าญาศอลาวาตหลังมายังยังมังไม้พี่น้องเอาไว้ตรงๆนะอย่าเอาอ้อมๆอ่าเนี่ย เขาว่าบโรนี่จบเอาอ้อมๆแต่เล่นอ้อมๆว่ะอืม ข้อสักบทหนึ่งพี่น้องเอาดาเลนตรงๆที่นบีห้าม ลาตักรบุลซีนาหรือนะหรือลาตาซุบบูนบีห้ามไว้ลุยเนาะ ยังไม่พี่น้องนบีห้ามศอลาวาตหลังมายัง ไม่มี ตามที่ผมพบนั่นเนาะนะเดี๋ยวถ้าพี่น้องฟังเลยพี่น้องพบก็ส่งมาให้มั่ง นะถ้าพบ แต่ที่มีนบีห้ามไว้กว้างๆมันอะฮดะซาฟีอัมรินาฮาซามาไลซามินฮูฟะฮุวารดดนฮะเคยที่ทำเรื่องไม่ขึ้นมาในงานของเราในศาสนาของเรานี้ อ่า นะสิ่งที่ไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งจากศาสนาฮะฟะฮุวารดดนเป็นการนั่นที่มารดูตกตอลอ เป็นบิดอะห์หรือกุลลุบิดอะเตนดอลาละ นั่นก็คือเป็นดาเลนห้ามตีกว้างทางพี่พี่น้อง หายแล้วไหม สรุปว่า ไม่รู้พี่น้องให้นาว่าให้เบอร์ เรายึดถือดาเลนชาย อุมุม อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบีดาเลนชาย อุมุมกว้าง เขาไปถือดาเลนห้าม อ่า มันอะฮดะซาฟิอัมรินาฮาซามาไลซามินฮูฟารดอนเป็นดาเลนห้ามเตอุมุม เขาถือดาเลนห้ามเตอุมุมเขาไม่ทำเราถือดาเลนชายเตอุมุมเราทำ ซึ่งพี่น้องให้เบอร์หรือว่าให้นา <laughs> ลองคิดเลยพี่น้อง มันก็เล่ๆกับมัน มันนี่ขาขากันอยู่เหมือนกันเลยเนาะ สรุปว่าเปลนของใครสูตรของใครกับสูตรของมันพี่น้องนั่นคือสูตรของเขา นะนั่นเลยพี่น้องว่ามันซอยไอ้นู่นตำนุ่มปั๊มจีเลยแข็งไอ้นู่นว่าอ๋อนุ่มโจ ไอ้นู่นว่าเอ๊ะมันกรอบไอ้นู่นว่าของจันนิ่มไอ้นู่นว่าของชันแข็งพี่น้องมันไล่เปงไม่เหมือนกัน <laughs> นะมันไล่เปงไม่เหมือนคนละสูตรนะเลยผลที่ออกมานี่ก็ มันก็ไม่เหมือนเนาะเพราะว่าคนละสูตรกันอืม อันนี้ชี้แจงให้พี่น้องได้เห็นถึง ที่ไปที่มานะเดี๋ยวไปจักกะเยกันว่าเอ้ยมันบิดอะนึกว่า ดอลลาร์นึกว่าฮัสนะเนาะแต่เรื่องของเรื่องพี่น้องมันอยู่พันนั้นเลยนะนะอืม แต่ถ้านบีห้ามจริงๆโบเราก็ไม่ทำพี่น้องถ้ามีหะดีษสักบทนบีว่าเฮ้ยโบสู้เสร็จมายังเลยเนี่ยที่ซอลาวาตไอ้กูนั่นฮ่าเราก็ไม่ทำพี่น้องหยุดกันในหมดเหมือนกันนะนะ